ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นผักหวานนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่ามันเริ่มแห้งตายเนาะ ผมก็สงสัยอยู่ว่ามันเป็นหยังคือตาย ที่แรก เอ่อ คิดว่าเป็นเพราะไม้พี่เลี้ยงมันตายเนาะ เป็นต้นตะกบนะครับ ต้นตะขบ ต้นตะขบตาย เอ่อ ต้นผักหวานก็เลยตายนำ แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่นนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือว่ามันเป็นเพราะไอ้ที่มันแห้งๆตายเนี่ย สาเหตุมันก็เพราะว่า เนี่ย มันมีแนวมาเจาะต้นมันนะครับ เนี่ย มันเจาะหลายรูเลยแหละเนี่ย มีแนวเจาะนะครับ เนี่ย มันก็เลยทำให้ต้นผักหวานมัน มันแห้งตายเนาะ ผู้ใดปลูกผักหวานอยู่ก็ คันมันมีสภาพแบบจั่งซี้ก็ไปสังเกตต้นมันเลยครับ เนี่ย เนี่ย นี่เจาะใหม่ๆเลยเนี่ย เนี่ย บ่ทันได้แห้งเลยเนี่ย ใหม่สดเลยครับ นี่กำลังเจาะ เออ นี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดให้ต้นผักหวานของเรานี่ มันตายเนาะ เราก็ไปสังเกตเบิ่งนะครับ ส่วนต้นน้อยๆนี่ มันก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันบ่ทัน บ่ทันได้ถูกเจาะเนาะ ที่ผมสังเกตเบิ่ง ต้นนี้ก็ผักหวานคือกัน แต่ก็ยังดีอยู่ ถามว่ามีแมงกินใบมันก็มีเลยครับ เนี่ย